ครับสวัสดีครับผมวันนี้ต้อมแนะนำเมนูหมูผัดพริกไทยดำครับเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ครับพริกหวานนะครับก็มีประโยชน์นะครับผมแล้วก็พริกไทยดำด้วยนะครับ ครับนี่ก็เตรียมวัตถุดิบมาแล้วครับผมก็จะมีพริกหวานนะครับ หอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมนะครับผม ครับมีอะไรบ้างนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผงปรุงรสพริกไทยดำเม็ดนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ครับนี่ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพริก สดๆนะครับสวยๆเลยนะครับลูกใหญ่นะครับ ครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าพริกระฆังนะครับ ครับนี่คือพริกหวานนะครับพริกหวาน ก็ทำได้หลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดเม็ดมะม่วงก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็หมูเนื้อแดงนะครับล้างด้วยเกลือนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สามถึงสี่ น้ำนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ ครับพริกสวนพริกแดงนะครับเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับแล้วก็กระเทียมกลีบนะครับ ครับสำหรับการผัดนะครับก็มี น้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำ น้ำปลาทิพรสนะครับผมแล้วก็ น้ำมันนะครับผมน้ำมันพืชนะครับแล้วก็ น้ำมันงานะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ ทำการผ่าแล้วก็เอาไส้ของพริกหวานออกแล้วนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลงมือหั่นนะครับผม ครับนี่หั่นเรียบร้อยแล้วครับเป็น ชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับผมพอดีคำนะครับ ทำไม่ต้องใหญ่มากนะครับหั่นกำลังพอดีพอดีนะครับ ครับแล้วก็ต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนไว้นะครับแล้วก็พริกแดงนะครับก็ หั่นเฉียงเฉียงไว้นะครับ แล้วก็พริกสวนนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับ ครับกระเทียมทุบนะครับผม ครับเดี๋ยวจะทำยังไงต่อไปนะครับคอยดูเลยนะครับผม ครับหมูเราก็หมักโดยธรรมชาตินะครับเคย บอกวิธีไปแล้วนะครับในคลิปบางคลิปนะครับ จากนั้นก็มาบุบพริกไทยดำหน่อยนะครับ ครับตามบุบๆนะครับให้ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม ครับจากนั้นก็ตั้งน้ำมันเลยนะครับใส่น้ำมันพืชเป็นนิดนึงนะครับผม ครับพอกระทะร้อนแล้วนะครับก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะครับ ใส่กระเทียมลงมาเจียวนะครับ เศษขาวๆนั่นก็คือ เอ่อ หอมหัวใหญ่นะครับ ที่เป็นเศษที่เรา เอ่อหั่นไว้นะครับ ก็ใส่ลงไปด้วยได้นะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เจียวพร้อมกระเทียมไปเลยนะครับ ครับ มีความหอมครับ ครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้กระเทียมหอมนะครับ ครับ ใจเย็นๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ ครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ ใช้ไฟแรงขึ้นนะครับ ครับ ผัดผัดไปเรื่อยๆนะครับ จะผัดยังไงนะครับ ให้มีความนุ่มนะครับของพริกหวานนะครับ ก็รอไปสักครู่นะครับ รอดูไปนะครับ ครับ พอหมูเริ่มใกล้จะสุกนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ ใส่ หอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ได้จานใหญ่เลยนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยพริกหวานนะครับ ครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยครับ สามสีนะครับ เหลืองแดงเขียวนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ เหลืองแดงเขียวแล้วก็มี สีขาวของหอมหัวใหญ่นะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ น้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับผม แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ครับ ก็ใส่ เอ่อกะปริมาณเอาเลยนะครับ ตามจำนวน เอ่อผักที่อยู่ในกระทะนะครับ ครับ แล้วก็โรยพริกไทยดำลงไปนะครับ ที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ครับ น้ำตาลทรายหน่อยนะครับ ครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เพิ่มความหอมได้ด้วยครับ น้ำมันงานะครับ จากนั้นทำยังไงให้ให้ผักนุ่มก็คือปิดฝากระทะไว้นะครับ ครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ พริกแดงนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วก็ พริกสวนลงไปเลยนะครับ ผัดพร้อมกันครับ แล้วก็จากนั้นพอสุกได้ที่แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ครับ โรยต้นหอมลงไปแล้วก็ ปิดฝาหม้ออบสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ผักมีความนุ่มนะครับผม นี่ครับ เปิดมาแล้วครับ ครับ สังเกตว่า เอ่อ พริกหวานมีความนุ่มนะครับผม ครับ ไม่เหม็นกลิ่นผักนะครับ ครับทานอย่างอร่อยอร่อยเลยครับอันนี้สุกแล้วนะครับชิมรสรสชาติเรียบร้อยแล้วครับตักใส่จานเลยนะครับ ครับเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะครับทานกันในครอบครัวนะครับก็ เชิญชวนทำทานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันไหนๆนะครับก็อร่อยได้นะครับทุกมื้อนะครับ นี่ครับอร่อยมากเลยนะครับเชิญชวนมาทำกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ การทำหมูผัดพริกไทยดำนะครับครับผมเสร็จแล้วครับขออนุญาตทานข้าวนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ